ทหารของท่านไม่ดี มันก็แสดงออกถึงความอ่อนแอของหน่วยของท่าน ฝึกซ้อมมาแล้ว ผมจะมีหน้าที่ปรับให้การปฏิบัตินั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งท่าอาวุธ ทั้งการปฏิบัติตามลำดับพิธี นะครับ อะไรที่ได้สั่งการไปแล้ว เดี๋ยวจะให้เจ้าที่ตรวจว่ามีพร้อมหรือไม่ ตั้งแต่หัวจดเท้า ตั้งแต่ธงจำลอง ท่านจำลองได้เหมือนจริงหรือไม่ ได้กระทำตามที่กองพลที่1รักษาพระองค์ได้ชี้แจง
แยกล่างทางนี้คือสั่งตรงหน้าระวังที่จะยกธง แต่ตรงนี้ตรงหน้ายกธงเลยระวัง อาจารย์นะปึ๊บ เนี่ยฮะยาวุธก็เดิน ครับ เดินนะดูเสียงเท้าของเราต้องนำนะครับ ยกทำเหมือนเขาเลยฮะเดี๋ยวใจเย็นเขาจะปฏิบัติ อ๋อยังไม่เคยเลยใช่ไหม
หนูไม่มีขั้นตอนนี้ค่ะ
มีครับเพราะว่าหนูต้องเปลี่ยนลูก ไม่ต้องก้มนะฮะ สำหรับสนาม ครับ เสียง เอา1 2 3ปึ๊บ ยกธงแล้วเปลี่ยนลูกแถวถูกต้องไหมครับ มีนะเดี๋ยวน้องเปลี่ยน น้องเปลี่ยนนะเปลี่ยน 5 จังหวะนะ นะฝึกมาแล้วนะฟังนะ 1 2 นิ่งครับนิ่งครับอย่าไหวครับอย่าไหว มือขวา ดึงคันธงนะครับอย่าให้คันธงออกมา
เอานะฟัง จัดแถวเตรียมก็นำ นับด้วยครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
ต่อไป
เรียบครับ2
จะให้ฟัง ปฏิบัติเปิดแล้วนะครับ หมู่เชิญธง ตรงหน้า ระวัง ขอสั่งวันทยาวุธให้ตบเท้าแค่1 ก้าวนะครับตบเท้าในท่าเชิญธงรอด ครับ กลับที่เดิมครับกลับที่เดิมเลยครับ
แยกร่างตรงไหนวะ
ต่อไปจะปฏิบัติต่อเนื่อง คนละ10 ก้าวนะครับจะดูนะครับการตบเท้าการยกเท้าการ
แล้วออกเดินก็จัดกอง แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เมื่อเราเข้ามาถึงที่แล้วเราเดินเข้ามาถึงที่แล้วอย่างนี้ครับเดินมาเลยครับเดินมาถึงที่แล้ว ต้องไหมครับ มาถึงที่ถูกต้องไหม
นะครับ
เอาละเลิกว่า สั่งว่า ก็ตอนเลิกแล้วจบไปแล้วแหละทุกส่วนจบไปแล้ว
เอาสูงมาดิครับ
ฝั่งขวาครับฝั่งขวาหันครับฝั่งขวาหันแล้ว หัน
1 2 3 4 5
ไม่รู้อ่ะ
เอาธง รอยเท้า หน้า เดิน ให้ได้99ให้ได้ แล้วลองเดินลองฮิตดูดิ ได้เห็นไหมเราลองฮิตดูเอา ยกเท้าสูงแล้วก็อย่าสืบ เท้าสูงจะสืบเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ถ้าเปิดเพลงแล้วจังหวะเพลงเนี่ยไอ้กองเนี่ย เอาตามเนี่ยแล้วเอาความรู้สึกเราที่เราเตะเท้าแล้วกดเท้าลงเนี่ย แล้วลองดูดิว่าเท้าสูงๆเนี่ยเราทำได้99ไหม เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้แล้วเราจะได้ประกอบเพลงแล้วเราจะรู้ว่าเมื่อเพลงมันเปิดแล้วเนี่ยเราบังคับได้ไหม99เนี่ย ดีเท้าดี เอาให้ได้99ให้ได้เมื่อได้ปั๊บเดี๋ยวผมกลับไปอีกรอบผมเปิดเพลงเลย นะครับเมื่อเปิดเพลงแล้ว เราจะได้ปรับเสียงเพลงเราด้วยตอนนี้เราปรับเฉพาะว่าระยะ99ต่อ อันนี้วอร์มก่อนเอาเหงื่อซึมๆนิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลองดูสูงๆแบบเนี้ย นะครับแล้วให้มันได้99ดีครับสูงอย่างนี้เราลองดู มันมีตั้งหลายกระเบื้องตอนนี้ไปได้หมดเลย ปรับไปอันนี้เบื้องนี้ไม่ได้เบื้องต่อไปต้องได้ ครับเมื่อใกล้ธงเหลืองมาแล้วเนี่ย
ดูตรงหน้าครับดูตรงหน้าตรงทิศนะครับเดี๋ยวตรงทิศมันเป๋ไปซ้ายตรงทิศหน่อย
เอาลอง แล้วซ้อมมาหรือยังครับ ผมไม่กล้าไปฝึกครับเพราะอะไรเดี๋ยว ไม่รู้ลองวิ่งดูได้ไหม วิ่งรอตามเลย เดี๋ยว
อย่าก้มหน้าครับอย่าก้มหน้า
เนี่ย เอาเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้แล้วปรับเพลงให้เข้ากับ99ของเราให้ได้นะครับ เตรียมนะครับเรามีโอกาสและตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ปรับกับเพลงกับเท้ากับ1บล็อก99ให้ได้ นะครับผมต้องการให้ได้ระยะจริงๆ99จริงๆถ้ารูปแบบทั้งกลมเลยเนี่ยมันออกมาเป็นบล็อกเดียวกันเนี่ยมันสวย ถ้าเราได้ระยะแล้วลองตบเท้าสูงดู ลองสูงดูด้วยว่ามันจะได้9แบบที่คุณเดินปกติไหม อย่างนี้ลองดูดิ แต่ถ้าทางแต่ชุดนี้ได้นะ99ได้ 4 5 6 7 8 9ได้ อย่าสืบมันจะได้9อันนี้ได้ 8 9ได้เห็นไหม ไปเรื่อยๆอย่าพรอย่าพร ปากเขียวเลยเป็นไง เอาให้ได้99นะไอ้คนทางขวามือ
แดงขวา
ได้ไหม ไอ้1,100ได้ไหม99ได้ไหม ไม่ได้ ได้ นะครับหน้าตับเวลาอย่าลืมหน้าตับ มือยังไม่หมดธงนะพยายามอย่าไม่หมดธงเนี่ยต้องเปรี้ยตลอดก่อน ปรับไปปรับไป แต่อย่าถึง ฟันนักกระตุกแล้วให้หยุดไว้ ผ่านแล้วเท้าต้องสูงนะเราถ้าเท้าสูงเมื่อไหร่แล้วเราให้ได้99เมื่อไหร่เนี่ยอย่างนี้สืบไม่ได้แน่นะอย่าสืบเท้า มาดีแล้วนะหันมาดีแล้ว เมื่อเราได้ระยะก้าวแล้ว ควบคุมเพลงได้แล้ว ต่อไปต้องเท้าสูง ตอนนี้ก็นับเหมือนเดิม99เหมือนกันคลองเพลงไว้ได้เตือนกันได้ คนที่สองล้ำแล้ว อย่าลืมหัวใจคือตอนนี้ต้องได้99ในหนึ่งแผ่นเอาให้ได้ อย่าไม่ต้องสืบอย่าสืบที่สืบอย่าสืบเท้า กำลังพลนะครับ ที่ติดตามแต่ของตัวเองมา เข้าไปช่วยเหลือได้นะครับเข้าไปช่วยกัน เมื่อได้99อย่าลืมเอาเลยอย่าล้าว มือขวาแขว่งมาก็จึกหยุดเลย
แต่คู่ขวาเจ๋ง เพราะจังหวะ
เครื่องแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็น เท้าสูงและรองเท้าสูงเนี่ยว่าจะได้ไหม799เนี่ย มือขวาคนทางขวามือขวาจะเห็นหมดเพราะฉะนั้นฟังแล้วต้องหยุดเลยหยุดเลย อย่าทำเป็นสองขยัก
ดีครับ
เมื่อได้แล้วลงเท้าสูง เราให้ได้99
อย่าเพิ่งเหนื่อยเพิ่งเหนื่อยรอบแรก
ผ่านแล้วเท้าต้องสูงนะเราถ้าเท้าสูงเมื่อไหร่แล้วเราให้ได้99เมื่อไหร่เนี่ยอย่างนี้สืบไม่ได้แน่นะอย่าสืบเท้า มาดีแล้วนะหันหน้ามาดีแล้ว เมื่อเราได้ระยะก้าวแล้ว ควบคุมเพลงได้แล้ว ต่อไปยกเท้าสูง ตอนนี้ก็นับเหมือนเดิม99เหมือนกันคลองเพลงไว้ได้เตือนกันได้ คนที่สองล้ำแล้ว อย่าลืมหัวใจคือตอนนี้ต้องได้99ในหนึ่งแผ่นเอาให้ได้ อย่าไม่ต้องสืบอย่าสืบที่สืบอย่าสืบเท้า กำลังพลนะครับ ที่ติดตามแต่ของตัวเองมา เข้าไปช่วยเหลือได้นะครับเข้าไปช่วยกัน เมื่อได้99อย่าลืมเอาเลยอย่าล้าว มือขวาแขว่งมาก็จึกหยุดเลย
แต่คู่ขวาเจ๋ง เพราะจังหวะ
เครื่องแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็น เท้าสูงและรองเท้าสูงเนี่ยว่าจะได้ไหม799เนี่ย มือขวาคนทางขวามือขวาจะเห็นหมดเพราะฉะนั้นฟังแล้วต้องหยุดเลยหยุดเลย อย่าทำเป็นสองขยัก
ดีครับ
เมื่อได้แล้วลงเท้าสูง เราให้ได้99
อย่าเพิ่งเหนื่อยเพิ่งเหนื่อยรอบแรก
เพื่อไปฝึกตอน 11 โมงแต่ผมบอกก่อนนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วไปเดินต่อทหารเนี่ย ระยะต่อนะครับขอให้ผู้กองเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วกองพันต่อไปเลยครับ กองพันที่อยู่ด้านหน้ามาเลยครับ อย่างต่ำเนี่ยถ้าไม่มีแรงนะครับหมายถึงว่าผู้หมวดท่านใดเนี่ย อาวุโสมากๆยกไม่ขึ้นอย่างน้อยมันต้องข้อพับนะแล้วก็ไม่ต้องสืบ ก่อนออกมานะครับผู้หมวดอาจจะฝึกในการใส่กระบี่ก่อนอยู่กับที่ นะเพื่อดู ระดับของทั้ง6คนให้เท่ากันมันจะสวยงาม ยังมีสลัดเข่าอยู่นะครับคนที่5นะครับสลัดเข่านิดนึง ระยะต่อผู้กองสั้นลงหน่อยครับเดี๋ยว คือจะไปโทษผู้หมวดคนเดียวมันไม่ได้ผู้กองต้องเดินไม่ให้สืบเท้านะครับ ผู้กองเดินไม่ต้องสืบเท้านะครับเตะสูง ดีครับกองพัน การสลุดกระบี่เนี่ยแขนให้ตรงนะครับแล้วก็ อาจจะดึงมาข้างหลังเล็กน้อยนะในท่าเคารพ เอาต่ำเหมือนเดิม เข้าใจมานะทำอะไรมา2 วันที่แล้ว ผู้กองเข้าใจถ้าต่ำตรงมากครับ1,200ปลายเท้าครับคุมปลายเท้าด้วยคนที่5เขาเน้นย้ำเรื่องปลายเท้าเนี่ยคือ ยกสูงจริงแต่ว่าอย่าไป ปลายเท้าชี้ฟ้านะครับให้งุ้มบางเล็กน้อยเชยคาง และการสายตาที่มองประธานเนี่ยไม่ต้องเหล่นะครับถ้ามองแล้ว เราเคลื่อนที่ผ่านตรงจุดศูนย์กลางของประธานเนี่ยให้มองเลย ไปแนวหลังคานะครับ แนวขอบสีทอง บนศาลาเนี่ยให้มอง เท้าสูงนิดนึงครับ ถ้าต่ำคนที่สองผู้กองอย่าสืบเท้าครับผู้กอง ดีครับ ดี